โอ้ยเดน้องกันระยะน้อยนะ ยิ่งคนพร้อย ได้ฟัง ภาคพระองค์อยากทราบหูยกกเงา ผ่องแผ้วเครือ โตเมนธรรมศาสตร์เสียลูกมาปาวนาสัน ละคันสิเผยความจริง ย่านพระองค์ประจักษ์หวนตนเฮาหรือกูนี้เอ้ยได้กินไข่เนื้อม้วนปูปลาอยู่ตามป่า กินแต่หมูม้วนพลาผ้าบ่มีเสียวตุ่มนะอยู่ในดาวดานพี ละเมื่อได้มา นออยู่พี่จังลืมศาสตระกูลกา รนะ เมียของเฮาเป็นหมาแต่ว่าเฮาเป็นคนบ่อยากใจ ไผห่วงนะปิดประตูบาพยา เม่นว่าเมียสิเป็นหมาบ่ยอมเว้ายันคนหุ่มนะโตเป็นเสือว่าแสงสมสุนัขขาตำต่อยขึ้นกรอยเว้าย่านเพิ่นสั่งย่านเพิ่นสั่ง นะฟังก่อนเด้อ พวกพี่น้องผู้มารวมในกองบุญ นะเจ้าหลานนะพระอาจารย์มหามนตรีผู้แสดงได้เอ่ยกรอนมาสอนสีอันมุสาวาทีบอกคนจ่าพยางมันผิดทางสร้างเรื่องวุ่น เจ้าหลานเรียนสมุนเรียบร้อยพระครูเขาเพิ่นสั่งสอน โยมเมียเอ้ยแต่ว่าน้อยกำก่อนผู้สาวสาลูกสาวมา ลืมความหลังที่เป็นมา อดีตการนอกไกลแล้ว นะ เรื่องของตนบ่ยอมเว้าความเป็นมาอดไว้ก่อน เจ้าหลานเปื่อยร่องกะจำต้องหลอกน้ำอดีตการแต่ก่อนกำเตือเป็นเรื่องเป็นตังเงิดน้อยมน้อ เทศเรื่องนี้บ่แม่นอึดแนวแสดงนะประโยชน์เมียยังเต็มที่ นะ พ่อกวีประพันไว้เพื่อเตือนใจคณะลูกทุกทุกคนมีผู้ให้กายเนื้อเจ้าดังเดียว ให้ผู้คิดหลีกเลี่ยว บ่มีเลือดกตัญญูกตเวทีตาเพิ่นว่านิรคุณทาน ดังนิทานในเรื่องนี้คุณค่ามีเหลือจากเก่า วัตถุเรื่องนางหมาขาวอดีตการเพิ่นอ่านอ่างวางไว้แต่เก่านา น หญิงผู้พี่จังเอ้ยตานเนี่ยเมื่อถูกทวงถาม ตระกูลโตมันเลี้ยวซ้ำบ่อยากเผยจะเลยเว้า เทือกเท่าตนปนดินยามพัดคุยว่าอยู่วิหา ลืมคุณค่าที่ต้อยตาม ตัว เป็นซุ้มกาดำตัวเว้างานฝ่าอยากมีนา ว่าเลื่อนคน นางจึงว่าข้าแต่องค์ท่านไทยพญาใหญ่ผู้ของปราง เหตุที่นางได้เนาไป ป่าพนมเนียวไม้ อันบิดามารดาไทย กะเป็นคนนกคือว่า ในตอนนั้น พ่อเมียพาไปเที่ยวป่าแสวงชมหมู่ใหม่ว่านาดาวเอาหลวง พ่อมาอดป่ากวงกวงพ่อแม่ลูกเลยหลงกัน ตัวมัมฉัน กับน้องหญิงผู้มีกันละยาน้อยห้อยพัดลงทั้งสองท่านในดงดานนั้นเส้นยาน ข้างอยู่ไปมาบ้านอาศัยกินหมากไม่ป่าเนื้ออยู่เราะทาน โศกดียังเหลือเกินที่พระองค์เจ้าท่านได้มาพบประสบเห็น จังได้หมดภัยเวรกันขอกินข้าวกี้อันนี้เป็นประวัติย่อขอพระองค์จงทราบข่าว เดี๋ยวนี้นั้นพวกหม่อมฉันใหญ่เป็นสาวขอมอบกายเลเนื้ออาศัยพึ่งพระยอดคุณ ถือเป็นบุญตั้งแต่พุนอดีตศาสตร์น้ำเนียมได้มาเข็มเช้าวังเพื่อฝากฝังนอกายเนื้อ เชื่อพระวงศ์ของฉันค่ะ พอกับเป็นพระราชา แม่ข้าน้อยกะสูงส่ง
พวกว่าแม่นธรรมดาตัวนี่
บ่เมนธรรมดาพระเจ้าค่ะพอเป็นพระราชาเมเป็นราชินีพระเจ้าค่ะ
ปัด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  ยืนยันได้พี่กระส่งสิเสียอยู่ดอกเพราะว่าผิวพรรณมัวเจ้าเปล่งปลั่งมีออร่า
พระเจ้าค่ะ
โอ้ บ่จำเป็นสิใส่แสงไฟฟ้าแสงนีออนกระทบกับแม่นตัว
เมียนบ่ เมียนเยอะบ่ บ่แม่นย่องซื่อๆติ
ออร่าเปล่งปลั่ง
บ่แม่นเหลียวขึ้นมาบ่แม่นแหล่ปึ้งปึ้งติพระเจ้าค่ะ
นี่ละมองพี่ยิ่งสงสัยเข้าไปอีกนี่ละนางเอ้ยเอาว่าต่อกันนะ
นี่ล่ะนะพ่อก็เป็นพระราชา อีกแม่ก็เป็นพระราชา จังได้มาน้ออยู่กำดอมปี ท่านพระองค์ นี่ล่ะนะ ขั้นม่อมฉันบ่พัดหลงคงในกับตาบ้านนครกว้างแห่งเจ้าของดอกพี่เอ้ยนะ
อุบัติเหตุในชีวิตการเที่ยวป่าเนาะ
แหนพระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะพลัดผูกัน
โอ้ โอ้ โอ้
พายุมากกันเลย
โอ้ ก็แสดงว่าเป็น
ผัดไปคนละกรรมละแก่พ่อเมียไปกรรมหนึ่งลูกก็ไปอีกทางหนึ่งสนดอกพระเจ้าค่ะ
บ่แม่นอีหลาเข้าใจว่าหลวงพ่อย่องคนผิดไม่ได้ฟาด
ว่าจังไหน
ว่าใจที่นั่น เอาว่าอีกกันนะคือส่งคือเด้
สิเมียน โอ้ย ดีนะ ขอฝากตัวเป็นแค่น้องเรื่องหยังหยังนอกนั่นแล้วแต่ท่านพญาเมืองเรื่องเป็นมาทั้งหมดดังม่อมฉันในเปียง ขอโยนาในคำเว้าสำเนาความมุสาวาทจานท้องเพชรทรงให้ตัวฉันได้ กล่าวแสดง โยมแม่ อีกบ่นั้นสิรู้แจ้งนะในเหตุแห่งบาปหรือบุญตัวของหลานผู้แสดงได้ไว้ลงกับยังนี้เรื่องมันเป็นคือฉันเว้า ขอพระองค์ให้ทรงเสือ คืน กราบทูลไปโดน ยานเรื่องราวมันยืดเยื้อสิเศร้าไว้ คันไว้ลงแล้วละนา ลา นอนอยู่ เอ้ยน้อ เอ้ย